สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิ้งจะมารีวิวไฟฉาย Olight ตัวใหม่ที่อัปเกรดล่าสุดรุ่น Warrior Mini สาม ตัวนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาอัปเกรดขึ้นมาจาก Warrior Mini สอง ค่ะ ซึ่งมิ้งอยากจะบอกว่า Warrior Mini สาม นะคะเขาอัปเกรดขึ้นมาพอสมควรเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะว่าเขาเนี่ยจะอัปเกรดอะไรมาบ้าง ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันที่ราคากันก่อนเลยค่ะ Olight Warrior mini สาม สี Army Green Gradient นะคะ ราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันหกสิบ บาทค่ะ แต่ว่าช่วงโปรเดือนนี้นะคะ จะลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหลือเพียง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทเท่านั้นเอง และเดือนนี้นะคะสำหรับลูกค้าใหม่ที่เข้าสู่ระบบค่ะเขาว่าจะแจกไฟฉายพวงกุญแจรุ่น ไอ ทรี อี อี โอ เอส สีส้มสวยๆแบบนี้นะคะ ให้คนละ หนึ่ง อันค่ะ ส่วนลูกค้าเก่านะคะที่เคยมียอดสั่งซื้อ หนึ่ง บาทขึ้นไปเนี่ยจะได้รับไฟฉายรุ่น ไอ วัน อาร์ ทู Pro ค่ะ สี Pinwheel Orange คนละ หนึ่ง อันค่ะ โปรโมชั่นนะคะสำหรับสมาชิกระดับเงินนะคะ สามารถสั่งซื้อล่วงหน้าได้ค่ะ ในวันที่ สิบ กรกฎาคมเวลา สองทุ่ม สมาชิกทั่วไปนะคะ เริ่มวันที่ สิบสอง กรกฎาคมเวลา สองทุ่มค่ะ สิ้นสุดโปรนะคะ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเวลา แปดโมงเช้าค่ะและเหมือนเดิมนะคะ ใครที่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยแล้วไม่ทันช่วงโปรโมชั่นนะคะ สามารถใส่รหัสส่วนลด Minky ค่ะ เพื่อรับส่วนลดพิเศษ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ แต่ว่าส่วนลดนี้นะคะ ไม่สามารถใช้ได้กับสินค้าที่จัดโปรอยู่นะคะ รายละเอียดลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อและก็โค้ดส่วนลดเนี่ย มิ้งลงไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมค่ะ เรามาดูกันที่ตัว Olight Warrior Mini สาม กันต่อค่ะ กล่องที่ได้มานะคะ ก็จะเล็กกระทัดรัดแบบนี้เลยค่ะ สี Green Gradient เนี่ยจะเหมือนกับภาพหน้ากล่องเป๊ะๆเลยนะ ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆให้เราค่ะ พอแกะกล่องออกมาแล้วนะคะ อย่าลืมอ่านแผ่นสีเหลืองที่เขาให้มาด้วยนะคะ มาดูกันที่อุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ที่ได้มาเนี่ยก็จะมีไฟฉาย Warrior Mini สาม ตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะมีคู่มือ ซึ่งมีภาษาไทยด้วยนะคะ มีสายชาร์จ เอ็ม ซี ซี สาม มาให้อีกหนึ่งเส้น มีขายึดรูปตัว L ค่ะ หนึ่ง อันเอาไว้ติดกับกำแพงนะคะสำหรับเก็บไฟฉายค่ะ เรามาดูกันต่อที่ตัวไฟฉายกันนะคะสีที่ได้มาเนี่ยเป็นสีเขียวที่มีการเฟดสีดำตรงนี้ค่ะ สวยมากเลยนะ สีเขียวโทนนี้เนี่ยสวยมากจริงๆนะคะ ถ้าเอามาเปรียบเทียบกับตัว Mini สอง นะคะ ที่มิ้งมีอยู่เนี่ยจะมีขนาดใกล้เคียงกันค่ะ แต่ว่าตัว Mini สาม เนี่ยเขาก็จะมีขนาดเล็กกว่านิดนึงค่ะ ตัวไฟฉายเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มิลลิเมตรค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางบริเวณหัวเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม มิลลิเมตรค่ะ แต่ว่าตัว Mini สอง นะคะเนี่ยถ้าเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่ายาวกว่า บริเวณหัวไฟฉายเนี่ยเขาก็มีความกว้างกว่าด้วยนะคะ ส่วนน้ำหนักเนี่ยจะเท่ากันค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบสอง กรัมเท่านั้นเองค่ะ สามารถกันน้ำได้ที่ ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะคะ มิ้งลองทดสอบนะคะ โดยการที่วางอยู่ในน้ำนะคะ แล้วก็ฉีดน้ำใส่ค่ะ น้ำไม่เข้าเลยนะคะ ถือว่าผ่านค่ะ และตัวนี้นะคะ กันกระแทกอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะบริเวณตัว body นะคะ จะมีลายกันลื่นแบบนี้ค่ะ ลายเดียวกันกับตระกูล Warrior ตัวอื่นๆของ Olight เลยค่ะ และก็จะมีการ fade สีนะคะ บริเวณหางไฟฉายด้วย มิ้งชอบสีที่มีการ fade มากนะคะ มิ้งว่าสวยดีค่ะ สำหรับ body นะคะทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยค่ะ มีคลิปหนีบสองทางสีดำอยู่บริเวณตรงนี้ค่ะ เป็นวัสดุสแตนเลสสตีลค่ะ ตัวคลิปหนีบเนี่ยจะกว้างแล้วก็หนาขึ้นกว่าเดิมนะคะ มีรูร้อยสายคล้องไฟฉายให้เราตรงนี้ด้วยนะคะแต่ว่าตัวรุ่น Mini ทู นะคะ รูเขาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตัวสวิตช์ด้านข้างไฟนะคะ จะเป็นแบบโลหะค่ะ ถ้าเอาไปเปรียบกับรุ่น Mini ทู นะคะ จะเห็นได้ว่ามีการออกแบบให้กว้างขึ้นแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเขาทำจากโลหะ ตรงกลางของสวิตช์นะคะ จะมีไฟแสดงสถานะด้วยค่ะ สีเขียวเนี่ยแบตจะเหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเป็นสีส้มเนี่ยแบตจะเหลือ สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นสีแดงนะคะ แบตจะเหลือแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะและถ้าเป็นสีแดงกระพริบนะคะ แบตเนี่ยเหลือน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแนะนำให้ชาร์จค่ะ บริเวณหางไฟฉายเนี่ยก็มีการออกแบบใหม่ค่ะ รุ่นเก่าเนี่ยก็จะมีปุ่มสามปุ่มตรงนี้ใช่ไหมคะ
ส่วนรุ่นใหม่เนี่ยก็ยังมีปุ่มนูนอยู่รอบนอกค่ะที่เป็นสีดำ แต่ว่าจะออกแบบให้มีความเรียบเสมอกันมากขึ้น
เท่าที่มิ้งอ่านมานะ เขาจะใช้เทคโนโลยีใหม่เลยค่ะ ที่เรียกว่า Nano Molding ค่ะ ทำให้ถ้ามีอะไรเนี่ยที่ทำให้สวิตช์หางสกปรกก็จะทำความสะอาดได้ง่ายมากขึ้นค่ะ เวลากดสวิตช์เนี่ยก็จะหุบเข้าไปแบบนี้ค่ะ ซึ่งใช้ง่ายค่ะ กดง่ายตั้งง่ายชาร์จง่าย เพียงแค่แปะสายชาร์จลงไปก็ชาร์จให้แล้วค่ะ มีไฟบอกสถานะการชาร์จด้วยนะ ถ้าสีแดงเนี่ยก็แสดงว่าแบตยังไม่เต็ม ถ้าขึ้นสีเขียวนะคะ ก็แสดงว่าแบตเต็มเรียบร้อยแล้วค่ะบริเวณหัว bezel นะคะ จะมีการออกแบบรอยหยักเพื่อใช้ทุบของแข็งด้วยค่ะ ตรงรอยหยักเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ เป็น stainless steel มาดูกันที่ตัวเลนส์กันต่อค่ะ ถ้าเทียบกับตัวเก่านะคะ จะเห็นว่าตัวเลนส์เนี่ยจะมีขนาดต่างกันเล็กน้อยค่ะ ตัว Warrior Mini ทรี เนี่ยจะมีความเว้าลงไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Warrior Mini ทู เนี่ยจะเรียบๆแบนๆค่ะ ถ้าลองเทียบแสงกันแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าขนาดของแสงเนี่ยต่างกัน อุณหภูมิของสีเนี่ยก็ต่างกันด้วยนะคะ ตัว Warrior Mini ทรี เนี่ยแสงเขาจะขาวกว่าค่ะ ส่วน Warrior Mini ทู นะคะ สังเกตดูนะ จะออกสีเหลืองกว่าเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าความสว่างสูงสุดเนี่ยเท่ากันนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูเมนค่ะ แต่ความต่างเนี่ยอยู่ที่ Warrior Mini ทรี นะคะ ส่องได้ไกลกว่ารุ่น Warrior Mini ทู ค่ะ ตัว Warrior Mini ทรี เนี่ยจะส่องได้ไกลสูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ เมตรค่ะ ส่วนตัว Warrior Mini ทู เนี่ยจะส่องได้ไกลแค่ สองร้อย ร้อยยี่สิบ เมตร คือแตกต่างกันเล็กน้อยอะค่ะอ้อแล้วก็ runtime นานกว่าด้วยนะคะ ตัว Warrior Mini สาม เนี่ยจะ runtime ได้นานสูงสุดถึง หนึ่งร้อย วันเลยค่ะ ส่วน Warrior Mini สอง นะคะ จะ runtime ได้นานสูงสุด สี่สิบห้า วันค่ะ ต่างกันเกินครึ่งเลยนะ ตัว Warrior Mini สาม นะคะ จะมีการอัปเดตเซ็นเซอร์ปรับลดแสงใหม่ให้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นแรกนะที่มีการใช้เซ็นเซอร์แบบใหม่แบบนี้ค่ะ เซ็นเซอร์แบบใหม่นะคะ เขาเนี่ยจะตรวจจับระยะสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหน้าล่วงหน้าก่อนที่จะเปิดไฟฉายค่ะ ถ้าไฟฉายเปิดขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะเขาว่าจะตรวจจับสิ่งกีดขวางด้านหน้าก่อนค่ะ ทันทีที่เปิดไฟขึ้นมานะคะ สมมุติว่าเขาเปิดแสงเทอร์โบแล้วก็มีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะ แสงเนี่ยจะถูกปรับลดลงโดยอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะทำให้ลดการเสียหายจากความร้อนที่เกิดขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้ากลับกันนะคะ ถ้าเกิดเราเนี่ยเปิดไฟฉายในบริเวณที่ฝนตก หรือว่าเราใช้ไฟฉายส่องผ่านกระจกเนี่ยเขาอาจจะไม่ปรับลดแสงให้นะคะ สามารถใช้แสงที่เราต้องการได้เลย ถือว่ามีการพัฒนาเซ็นเซอร์ให้ฉลาดมากขึ้นค่ะ ตัวแบตทั้งสองรุ่นนะคะ จะเหมือนกันเลยค่ะ จะใช้แบตรหัส หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ สามจุดหก โวลต์เหมือนกันเลยค่ะ ส่วนวิธีใช้ค่ะ ก็ไม่ได้ยากอะไรเลย สามารถเปิดไฟฉายนะคะ ได้ทั้งสวิตช์ข้างแล้วก็สวิตช์หางค่ะ สวิตช์หางเนี่ยจะมีการตั้งค่าได้ สอง แบบ คือโหมดโรงงานแล้วก็โหมด Tactical ค่ะ โหมดโรงงานเนี่ยจะมีแสงเทอร์โบแล้วก็ medium ค่ะ ถ้ากดครึ่งหนึ่งนะคะ จะได้แสง medium แต่ว่าถ้าเกิดเรากดลึกสุดเนี่ยก็จะได้แสงเทอร์โบค่ะ สามารถกดแบบชั่วคราวได้นะคะ ถ้ากดแล้วก็ค้างนิ้วไว้เนี่ยแสงจะติดแบบนี้ค่ะ ถ้าปล่อยนิ้วออกเนี่ยแสงก็จะดับลง แต่ว่าถ้ากดและเอานิ้วออกทันทีเนี่ยแสงจะติดตลอดแบบนี้นะคะ และอีกโหมดค่ะเป็นโหมด Tactical ก็จะมีแสง medium แล้วก็ strobe ค่ะ วิธีการเปลี่ยนโหมดก็ง่ายมากๆค่ะ แค่กดที่สวิตช์หางค้างไว้ กดลึกสุดเลยนะ แล้วก็กดสวิตช์ข้างในหนึ่งครั้งค่ะ แค่นี้เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนโหมดให้เราแล้วค่ะ กดครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะได้แสง medium แต่ว่าถ้ากดลึกสุดนะคะ จะได้แสง strobe ค่ะ ถ้าใครเนี่ยใช้งานโหมด Tactical บ่อยนะคะ ก็ปรับเป็นโหมดนี้ได้เลยค่ะ จะได้เข้าถึงแสง strobe ได้ง่ายขึ้น ส่วนการกดที่สวิตช์ข้างนะคะ จะมีการกดหลายแบบมากๆเลยค่ะ กดสวิตช์ลงไปเนี่ยก็เปิดไฟฉายค่ะ กดค้างไว้เนี่ยแสงก็จะวน low medium high ไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนแสงเทอร์โบ แสง strobe แสง moon เนี่ยเราต้องกดแบบพิเศษค่ะ กด double click สองครั้งก็จะได้แสงเทอร์โบค่ะ กด สาม ครั้งติดๆกันเนี่ยก็จะได้แสง strobe ค่ะ ส่วนแสง moon นะคะ ต้องให้ไฟฉายเนี่ยอยู่ในสถานะปิดก่อนนะคะ แล้วกดที่สวิตช์ค้างไว้จนไฟติดค่ะ นั่นแหละค่ะ เราก็จะได้แสง moon แล้ว เรามาดูกันที่พารามิเตอร์ของแสงต่างๆกันดีกว่าค่ะ แสง moon นะคะ เขาเนี่ยจะมีความสว่างอยู่แค่ ศูนย์จุดห้า ลูเมนส์เท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าเขาเนี่ยสว่างได้ถึงร้อยวันนะ แสง low ค่ะ จะสว่างที่ สิบห้า ลูเมนส์ สว่างได้นานถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงค่ะ ส่องได้ไกล ยี่สิบ เมตร ค่าแสงที่จุดศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย แคนเดลาค่ะ แสง medium นะคะ จะมีความสว่างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูเมนส์ค่ะ สว่างได้นานถึง สิบแปด ชั่วโมง ส่องได้ไกล หกสิบ เมตรค่ะ ค่าแสงที่จุดศูนย์กลางนะคะ จะอยู่ที่ เก้าร้ ร้อยยี่สิบห้า แคนเดลาค่ะ สำหรับแสง high นะคะ สว่างอยู่ที่ ห้าร้อย ลูเมนส์ค่ะ สว่างได้นานถึง สองร้อยสิบห้า นาทีเลยนะคะ และ drop แสงลงมาเหลือ สองร้อย ลูเมนส์ค่ะ ได้นานอีก สามสิบ นาที ส่องได้ไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตรค่ะ ค่าแสงที่จุดศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบสอง แคนเดลาค่ะ ส่วนแสงเทอร์โบนะคะ จะสว่างที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูเมนส์ค่ะ แต่ว่าเขาสว่างได้นานแค่ สอง นาทีนะคะ และเขาเนี่ยจะ drop แสงลงเหลือ ห้าร้อย ลูเมนส์ค่ะ ได้อีก สองร้อยสิบ นาทีค่ะ และก็จะ drop แสงลงอีกนะคะ เหลือเพียงแค่ สองร้อย ลูเมนส์ค่ะ ได้ถึง สามสิบ นาที และก็ส่องได้ไกลถึง สองร้อยสี่สิบ เมตรค่ะ ค่าแสงที่จุดศูนย์กลางนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย แคนเดลาค่ะ และสามารถล็อกปุ่มกดได้ด้วยนะ เพียงแค่ให้ไฟฉายนะคะ อยู่ในสถานะปิดก่อนค่ะ แล้วกดสวิตช์ค้างเอาไว้จนไฟติดขึ้นมาแล้วก็ดับลงค่ะ แค่นี้เนี่ยเขาก็ล็อกปุ่มกดให้ได้แล้วค่ะ เวลากดสวิตช์นะคะ ก็จะขึ้นสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเราเนี่ยต้องการออกจากล็อกปุ่มกดนะคะ ก็แค่กดสวิตช์ค้างเอาไว้ค่ะ จนไฟเนี่ยติดขึ้นมา แค่นี้เนี่ยก็จะออกจากล็อกปุ่มกดแล้วค่ะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลองแสงนอกสถานที่กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมิงก็อยู่ข้างนอกแล้วนะคะ แต่ว่ามิงจะรอให้แสงเนี่ยมืดกว่านี้อีกสักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็มาลองแสงตัว Warrior Mini สาม กันค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเทียบแสงนะคะ ตัว Mini สาม นะคะ กับ Warrior Mini สอง นะคะ ว่า สอง ตัวนี้เนี่ยเขาจะแตกต่างกันประมาณไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ เทอร์โบค่ะ นี่นะคะจะเป็นแสงเทอร์โบนะคะของตัว Warrior Mini สาม นะคะ แสงไกลอยู่นะคะ และกว้างออกด้วยนะ แต่มีความร้อนค่ะ แนะนำให้ใส่ถุงมือนะคะ นี่มิ้งเปิดแป๊บเดียวเองนะ ยังรู้สึกถึงความร้อนได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองเดินไปด้วยเนาะ แล้วก็ส่องไฟฉายไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมิ้งจะลองส่องขึ้นต้นไม้ให้ดูนะคะ ว่าจะเห็นรายละเอียดหรือเปล่านะคะ เห็นรายละเอียดอยู่นะคะ ทำออกมาได้ดีนะคะสำหรับตัว Warrior Mini สาม ตัวนี้นะคะ มาดูกันที่แสงไฮบ้างนะคะ แสงไฮค่ะ เห็นวัตถุที่อยู่ตรงหน้าชัดอยู่นะคะ แสงกระจายออกด้านข้างด้วยนะ มิ้งว่าแสงไฮก็เพียงพอนะคะ แสงไฮนี่ไม่ค่อยร้อนนะ จับจับดูนะคะ ตรงหัวไฟฉายก็ยังไม่พบความร้อนที่เกิดขึ้นเหมือนตอนที่ทดลองแสงเทอร์โบนะคะ แสงมีเดียมค่ะ Medium นี่ต่างจาก High เยอะพอสมควรนะ รู้สึกว่า High จะสว่างกว่าเยอะเลยนะคะ แต่ Medium ก็ยังพอเห็นอยู่นะ แต่ถ้าไกลแล้วอ่ะ ไกลไปเนี่ย มิ้งจะส่องไปต้นไม้ตรงกลางเห็นไหมคะ เริ่ม เริ่มจะ เอ่อ เห็นวัตถุที่อยู่ตรงหน้าต้นไม้ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยไม่ได้ชัดมากแล้วนะคะ แต่ก็ยังเห็นรายละเอียดอยู่นะ แต่ถ้าเกิดถามความชัดนะคะ ต้องการเห็นชัดๆเลยเนี่ย แสง High เนี่ยจะเก็บรายละเอียดแสงทุก เอ่อ จะเก็บรายละเอียดของวัตถุตรงหน้าได้เยอะกว่านะคะ มาดูกันที่แสงโลกันบ้างค่ะ มิ้งยิงแสงไปที่จุดเดิมนะคะ ไม่ค่อยเห็นรายละเอียดแล้วนะคะ ต้องส่องให้ใกล้ขึ้นมาหน่อยค่ะ ทีนี้มิ้งจะส่องที่พื้นนะ นี่นะคะ ถ้าเกิดส่องใกล้ๆเนี่ยยังเห็นอยู่นะคะ แสงยังกระจายออกนะ แต่ว่าถ้าเกิดส่องไปไกลเนี่ยเริ่มจะแสงไปไม่ถึงแล้วนะคะ จะเห็นเลือนลางมากนะ เหมาะสำหรับเอาจริงๆก็ส่องใกล้ๆมากนะคะ ไม่เกินตัวผู้ที่ถือไฟฉายนะคะ แสงมูนค่ะ โอ้ ต้องส่องใกล้มากนะคะ ถึงจะเห็นรายละเอียดนะ คือแสงนะคะ เขามาให้เราประมาณนี้นะ แต่ว่าเขาอยู่กับเราได้ถึงร้อยวันนะคะ เนี่ยพอใกล้ๆเนี่ยเห็นรายละเอียดอยู่นะ ได้อยู่ค่ะ แต่ถ้าเกิดจะส่องไกลๆมากๆเนี่ย แสงน่าจะไม่เพียงพอนะคะ เป็นโหมดประหยัดพลังงานนะคะ ที่มิงว่าโอเคอยู่ค่ะ สุดท้ายแสงสโตรบนะคะ ชัดเจนค่ะ สว่างนะคะ และทำได้ดีค่ะสำหรับโหมดสโตรบนะคะ มิ้งจะเปิดตัว Warrior Mini ทู กับ Mini ทรี พร้อมกันนะคะ Mini ทู นะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะ แล้วก็ Mini ทรี นะคะ จะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ อ่ะ ลองเปิดพร้อมกันนะ เทียบแสงกันดูนะคะ จุดศูนย์กลางของแสงนะคะ ตัว Warrior Mini ทู นะ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ จะกว้างกว่านะ ส่วน Mini ทรี นะคะ เอ่อ จะไม่กว้างเท่า แต่ว่าถ้าเกิดดูความสว่างกันนะ ตัว Mini ทรี นะคะ แสงเนี่ยเขาจะออกไม่เหลืองเท่า Mini ทู นะคะ แล้วก็สว่าง สว่าง สว่าง น่าจะในสายตามิ้งตอนนี้มิ้งดู Mini ทรี เนี่ยสว่างกว่านะ เพียงแต่ว่าจุดกึ่งกลางแสงนะคะ Mini ทู เขาจะกว้างกว่า อ่ะแล้วเดี๋ยวมิ้งจะส่องไปด้านหน้าทั้งคู่นะคะ ต้นไม้คนละต้นเลยนะ แสงมินิทูจะเหลืองกว่านะ ส่วนมินิทรีจะเป็นสีขาวออกขาวกว่านะคะ มินิทูนี่จะออกนวลๆเหลืองนวลๆนิดๆส่วนมินิทรีนะคะ เขาจะออกสีขาว ดูแล้ว แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แต่ว่าไอตัวมินิทรีมิงว่าแสงมันมันดูสบายตา
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ